โอเค สวัสดีครับ วิดีโอนี้เนี่ยจะมาอธิบายวิธีการตั้งค่าในบอร์ด KISS เบื้องต้นนะครับ ว่าเอ้ยเสียบFlight controller กับคอมเป็นครั้งแรกแล้วตั้งค่าอะไรบ้าง หน้าตาอะไรมีอะไรบ้าง เปิดมานะครับ Connect ลำเข้ากับคอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ มี bar ด้านขวาตรงนี้มี Configuration Advanced Data Output Rate พวกนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่หน้า Configuration นะ หน้า Configuration อันแรกเลยคือ UAV Type นะ ลองเลือกดูได้เลยนะครับว่าลำของคุณเป็นแบบไหนนะครับ จะเป็นกี่ใบพัดกี่ใบพัดอะไรก็แล้วแต่ก็เลือกดูได้ มันมีภาพประกอบเลือกให้ตรงกับลำของคุณ แล้วก็อันนี้ Motor Output Mapping คือตำแหน่งมอเตอร์ ตำแหน่งมอเตอร์คือหมายเลขนะครับ ไม่ใช่ทิศทางใบพัดนะ หมายเลขใบมอเตอร์นะครับว่า 1 มอเตอร์ 1 มอเตอร์ 2 มอเตอร์ 3 มอเตอร์ 4 อยู่ตรงไหนนะบอร์ด ตั้งให้ตรงกับความเป็นจริงว่า ESC ของคุณมอเตอร์ 1 ของ ESC อยู่ตรงไหน มอเตอร์ 2 ของ ESC อยู่ตรงไหน มอเตอร์ 3 ของ ESC อยู่ตรงไหน คุณก็ต้องบอกบอร์ดควบคุมตามนั้นนะครับ ไม่ใช่ทิศทางใบพัดนะเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทิศทางใบพัดเป็นแบบนี้พอผมเปลี่ยนปุ๊บทิศทางใบพัดก็เหมือนเดิมแต่ตำแหน่งมอเตอร์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับน่าโอเคกลับมาที่เดิม ทีนี้ receiver ก็เลือกให้ตรงกับยี่ห้อ receiver ที่คุณใช้ จะเป็น Futaba FrSky TBS Crossfire หรือว่า DJI DJI น่าจะเป็นอันล่างสุดนะครับ Futaba Fast S Bus /DJI ตรงนี้นะครับทีนี้มาต่อกันเลยด้วยความรวดเร็ว Fail Safe Level Mode หมายถึงว่า ตอนที่คุณบินบินอยู่แล้วสัญญาณควบคุมหายไปเนี่ยสัญญาณควบคุมหายไปบังคับเราไม่ได้แล้ว คุณจะให้ลำมันตกเลยไหม ถ้าเกิดคุณอยากให้ลำมันตกเลยหลังจากที่สัญญาณหายปุ๊บคุณเลือกตรงนี้เป็น0ก็คือ0วินาทีไม่ต้องลอยแล้ว แล้วถ้าเกิดคุณอยากให้ลำมันลอยต่อไปได้ อีกสักแป๊บหนึ่งก่อนที่ลำจะตก เผื่อว่าสัญญาณควบคุมมันจะกลับมาควบคุมได้ใหม่ คุณก็เลือกตรงนี้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วินาทีตามแล้วแต่คุณต้องการนะครับ มันจะมีข้อดีข้อเสียมันอยู่ถ้าข้อเสียก็คือถ้าเกิดเฮ้ยสัญญาณควบคุมไม่กลับมาเลย แล้วลำคุณบินต่อไปอีกตามที่คุณเซตตรงนี้คือ 11 วินาทีลำของคุณจะลอยต่อไปได้เรื่อยๆ 11 วินาที โดยที่ไม่รู้ว่าจะโดนลมพัดไปหรือว่าจะลอยไปตามโมเมนตัมเดิมไกลแค่ไหน และสุดท้ายลำจะไปตกตรงไหนก็ไม่รู้นะครับนั่นคือข้อเสีย ก็ส่วนใหญ่เราจะตั้งเป็นศูนย์ไว้ เพราะว่าลำสัญญาณหายปุ๊บลำตกเลยรู้เลยว่าตกตรงไหนนะครับโอเคต่อไปถึงชุด PID การตั้งค่า PID จะมีคำว่า preset ตรงนี้อยู่ preset ตรงนี้หมายถึง ค่าสำเร็จรูปของ PID ที่คนอื่นเขาใช้กันมาแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเกิดลำคุณเป็นฟรีสไตล์โดยพื้นฐานเนี่ย คุณจะได้ประโยชน์จากไอ้ค่าที่คนอื่นเขาตั้งมาเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ใช้ลำฟรีสไตล์เป็นแบบในภาพนี้นะครับ คุณสามารถลองใช้ได้ คุณมาเลือกที่ user แล้วมันก็จะมีชื่อต่างๆ ของคนที่เขาอัปโหลดแชร์ PID ของเขาขึ้นมานะ ข้อดีของคือก็คือคุณสามารถเลือก PID ที่ คนของคนที่ใช้อุปกรณ์คล้ายๆกับคุณได้ แต่ข้อเสียคือเขาไม่ได้บอกหมดอุปกรณ์อะไรทุกอย่าง อย่างเช่น คนแรกเนี่ยบอกแค่ว่าลำขนาด 33 300มิลลิเมตรคือจากมอเตอร์ถึงมอเตอร์ ใช้ Full Flex Tech Setup 45 แอมป์ใช้มอเตอร์ Mr. Steel Star V3 อามาทานมาเต้เป็นเฟรมนะครับ CID Cat X Vista ซึ่งข้อมูลก็ได้มาแค่นี้แต่ไม่ได้บอกว่าใช้มอเตอร์ 4S หรือว่า 6S ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าใช้แบตเตอรี่ 4S หรือ 6S แล้วก็ไม่ได้บอกว่ามอเตอร์ตรงเนี้ยกี่ kV นะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าแบกกล้องหรือเปล่ากล้องอะไรนะเราก็จะคำนวณเราก็จะคาดเดาน้ำหนักโดยรวมของลำเขาไม่ได้ไงว่าเฮ้ยเหมือนกับเราหรือเปล่า เพราะน้ำหนักลำก็ส่งผลต่อการจูน PID ด้วยไอชนิดมอเตอร์ไอชนิดแบตเตอรี่ 4S 6S ก็ส่งผลต่อการตั้งค่า PID ด้วยนะ แต่เขาไม่ได้บอกไว้นะครับ แล้วบางคนก็ไม่ได้บอกอะไรเลยด้วยอย่างเนี้ย คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 5 6 เนี่ย ไม่ได้บอกอะไรเลยว่าลำคืออะไรนะ แล้วสำหรับคนที่ลำไม่เหมือนทั่วๆไปนะครับ ผมก็มีอัปโหลดPID ของผมไว้สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ลำฟรีสไตล์อย่างเช่นของผมเนี่ยใช้ลำเป็นแบบลำแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นลำ racing แต่เอามาบินฟรีสไตล์นะ ติดกล้องข้างบนติดแบตเตอรี่ข้างล่างนะครับ ก็ถ้าเกิดใครใช้ลำประมาณนี้ใช้ใบพัด 5 นิ้วนะ แล้วก็ใช้มอเตอร์ขนาด 2306 หรือว่า 2207 ก็มาลองเลือกใช้ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ 4S นะครับ ก็มาลองเลือกใช้ PID ที่ผมตั้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค นี่อันนี้เป็น 2207 มอเตอร์นะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ 2306 ทั้ง 2 อันเป็น 4S นะ โอเค อันนี้ก็คือ PID ส่วน RC rate ตรงเนี้ยคุณจะตั้งตรงนี้ก็ได้ หรือจะตั้งในหน้า rate ก็ได้ค่าเดียวกัน ค่านี้ก็ตั้งค่าหน้านี้ก็ได้ หรือจะไปตั้งที่หน้า TPA ก็ได้ค่าเดียวกันเหมือนกัน ส่วน PID ข้างล่างนี่ก็คือ PID ตอนที่ลำของคุณสัญญาณหายเนี่ยตรงเนี้ยที่คุณเซตไว้ว่าจะพอสัญญาณหายปุ๊บจะให้ลอยไปอีกกี่วิ พอสัญญาณหายปุ๊บมันจะใช้ PID ค่าตรงนี้ พอใช้ PID ค่าตรงนี้มันจะมีกำหนดด้วยว่าลำเอียงได้ไม่เกินกี่องศาที่ช่องนี้นะโอเค ต่อไปด้วยความรวดเร็ว ไปที่ min max general setting ตรงนี้นะครับ ด้านขวาตรงนี้ min max throttle minimum throttle คือมอเตอร์รอบต่ำสุดให้มันหมุนที่รอบเท่าได้ด้วยการรอบต่ำสุดที่มอเตอร์มันหมุนได้อย่างเนียนน่ะไม่ได้หมุนหมุนหมุนขาดขาดหมุนหมุนขาดขาดหมุนเนียนๆได้ก็คือนั่นคือรอบต่ำสุด max throttle ส่วนใหญ่ก็ 2,000 minimum command ถ้าเกิดคุณจะใช้ Airmode กับ KISS นะครับ ให้ set minimum command เป็น 1,000 แล้วก็มาตั้งค่า arm switch อันหนึ่งที่ aux function ด้านล่าง ถ้าเกิดคุณจะใช้ Airmode นะ ตั้ง minimum command เป็น 1,000 แล้วก็ให้ arm ด้วย switch นะครับ ส่วน mid command ส่วนใหญ่ก็คือ 1,500 อยู่แล้วนะ แล้วก็ ESC mode ตรงนี้ก็คนที่เคยเล่นโดรนอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไรนะครับ คนที่ไม่รู้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์คำอธิบายลิงก์วิดีโออธิบายหัวข้อต่างๆ ไว้ที่คำอธิบายวิดีโออันนี้นะครับว่าเฮ้ยเรื่องจะอยากรู้เรื่อง ESC อยากรู้เรื่อง protocol ESC อยากรู้เรื่องPID อยากรู้เรื่อง filter ไปดูอะไรเพิ่มเติมที่วิดีโอนะครับ aux function ตรงนี้ สิ่งที่จะเป็น ทำให้คุณงงงวยก็คือ low low medium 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 high มันคือเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากผมไปหาคำตอบแล้วผมก็ยังงงอยู่ อย่างไอคนเนี้ยเขาอธิบายได้ชัดเจนที่สุดแล้ว แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้คือ นี่ low medium คือ 1,000 ถึง 1,500 medium คือ 1,500 medium high medium บวก high คือ 1,500 ถึง 2,000 high คือ 2,000 อ้าว แล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าไอ้ medium high 1,500 ถึง 2,000 มันจะไม่ใช่ 2,000 วะ อ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เฮ้ย เอาแล้วกูจะแน่ใจได้ไง ถ้าว่ากูเลือก medium กับ high แล้วเวลากูสับ switch medium high มันจะไม่ใช่ 2,000 ก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยตั้งค่าตรงเนี้ยให้มันแบ่งแยกออกจากกันอย่างชัดเจน อย่างเช่น ถ้าเป็น low ก็คือ low ไปเลยhigh ก็คือ high ไปเลย medium ก็คือ medium นะครับ ไม่มี low บวก medium ไม่มี medium บวก high นะ เพราะถ้าเกิดคุณใช้ aux คำสั่งเดียวในหลาย ๆคำสั่งใน aux channel เดียวกันเนี่ย มันจะอาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจไง ถ้าคุณแน่ใจว่า KISS ว่า medium บวก high ไม่มีทางเป็น 2,000 ก็เลือกเลยตามสบายนะครับ โอเค แล้วทีนี้เรื่องฟิลเตอร์ตรงนี้ก็คือเรื่องเดียวฟิลเตอร์ตรงเนี้ยมันก็คือหน้าเดียวกับตรงนี้นั่นแหละ เนี่ยไอ advanced low pass filter setting นะครับ high medium low ตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าเขาคงอยากจะให้คุณตั้งค่าเร็วๆมั้งเขาก็เลยมาใส่box ตรงนี้เพิ่มไว้ด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดคุณเปิดมีเวลามาเปิดคอมพิวเตอร์แล้วคุณจะมันตั้งค่าแบบนี้ทำไมคุณก็ไปดูละเอียดละเอียดเลยดีกว่าไหมมาต่อไปที่ custom หน้าต่อไปมาถึงหน้า Advanced นะหน้า Advanced Custom FC Orientation ก็คือบอก KISS บอก Flight Controller ว่าเฮ้ยคุณวางบอร์ดควบคุมหันไปทางทิศทางไหนมันเลือกที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการเลือกคุณต้องมาติ๊กถูกก่อนนะ ติ๊กถูกเสร็จแล้วก็บอกไอ้คอมพิวเตอร์ไปว่าเฮ้ยบอร์ดคุณเนี่ยหมุนไปด้านไหนอย่างของผมเนี่ยบอร์ดของผมมันจากด้านหน้ากลายเป็นด้านหลัง ผมหันหัว 180 องศา ผมก็เลือกไป yaw 180 นะครับต่อไป yaw control direction yaw control direction อันนี้คือใน Betaflight คือกลับทางใบพัดนะมันคือกลับทางใบพัด ถ้าเกิดคุณไม่ได้ติ๊กนั่นคือใบพัดหมุนเหมือนกับ Betaflight default นะครับก็คือใบพัดคู่หน้าหมุนเข้าหากันใบพัดคู่หลังหมุนออกจากกัน ถ้าเกิดคุณต้องการให้มัน reverse ใบพัดมันหมุนกลับด้าน คุณก็มาติ๊กถูกที่ช่องนี้ แล้วมันก็จะหมุนกลับด้านเป็นแบบนี้นะครับอ่ะต่อไป launch mode launch mode นี่คือถ้าตอนสำหรับคนที่แข่งความเร็วคือมันจะมี switch launch mode นะครับ พอสับ switch นี้ปุ๊บโดรนจะทำท่าเตรียมจะออกตัวด้วยความเร็วสูงนะครับสำหรับคนที่แข่งความเร็วก็มาติ๊กตรงนี้ได้ว่าจะ enable หรือไม่ enable นะ RX dead band ก็คือ dead band ของ stick นะครับ ใครที่ไม่รู้จัก dead band ก็ไปดูวิดีโอเพิ่มเติมได้ใส่วิดีโอไว้ที่ คำอธิบายของวิดีโอนี้นะครับ Serial Configuration อันนี้ก็คือไอ้ RX 1 TX 1 RX 2 TX 2 บนบอร์ดนั่นแหละนะไอ้จุดบัตรกรีต่างๆนะก็คือ Serial นั่นแหละ แล้วคุณก็มา configure มาตั้งค่า serial ได้ที่ตรงนี้ ถ้าเกิดคุณต้องการตั้งค่าคุณก็ติ๊กถูกที่กล่องนี้ แล้วมันจะมีคำเตือนขึ้นมาใหญ่ๆ เต็มหน้าจอเลยว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณทำอะไรอยู่นะครับถ้าเกิดคุณรู้คุณก็ติ๊กไป ถ้าเกิดคุณไม่รู้คุณก็อย่าไปเปลี่ยนอะไรมันนะครับก็อันนี้น่าจะคล้ายๆกับค่า default ละมั้งก็คือ serial 2 คือ receiver serial 5 คือ VTX ก็คือไอ้ smart audio อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็พ่วง ESC telemetry เข้ามาด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณต่อสายตามคู่มือของ KISS นะ คุณก็อย่าไปเปลี่ยนอะไรตรงนี้นะ เพราะถ้าเกิดคุณไปเปลี่ยนตรงนี้แล้วไอ้สิ่งที่คุณต่อสายไว้ก็จะไม่มีความหมายนะครับอ่ะโอเค ต่อไป Black Box Configuration สำหรับคนที่ใช้ Black Box นะครับ ไอ้ Logger 10ถึง 100%ก็คือน่าจะเป็นความถี่ในการล็อกข้อมูลมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะไม่ได้ขุดคุยลงไปในเรื่องของ Black Box นะครับ เพราะว่าก็เป็นคนที่อยากบินมากกว่า แล้วขี้เกียจทำอย่างอื่น VTX Configuration นะก็เลือกตัวส่งภาพที่ตรงกับยี่ห้อของคุณนะ TBS มีแบบ Evo ด้วยนะ แล้วก็ Raised Band เรื่องเลือกช่องสัญญาณภาพเริ่มต้นว่าจะให้อยู่ช่องไหน ทีนี้กำลังส่งของตัวส่งภาพมีให้เลือก 2 อย่าง low power กับ high power หมายความว่าอย่างไร มาต้องมันเกี่ยวข้องกับหน้า configuration นะมาเกี่ยวข้องกับหน้านี้ กลับมาที่หน้า configuration ที่ aux channel ใหม่ ที่ aux channel ตรงนี้นะครับคุณจะเห็นว่ามี VTX power ด้วยนะครับ และผมตั้งไว้ให้มันเป็น switch อันหนึ่งนะ ซึ่งผมตั้งไว้เป็น switch นี้นะครับนะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามที่ switch มันถูกสับมาอยู่ตำแหน่งเนี่ย aux 4ของผมคือสวิตช์นี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่สวิตช์มันถูกสับมาตำแหน่ง medium เนี่ยไอ VTX power ของผมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น high power ก็คือ 500 มิลลิวัตต์ตามที่เซตไว้ตรงนี้นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่สวิตช์ของผมไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่ตั้งค่าไว้ในหน้านี้นะ นี่ก็คือไม่ได้อยู่ตำแหน่ง medium เนี่ย ไม่ได้อยู่ตำแหน่ง medium แล้ว ไอ VTX ของผมจะส่งกำลังแค่ 25 มิลลิวัตต์นะ อันนี้เข้าใจนะ ก็คือถ้าเกิดสับสวิตช์ตามที่ตั้งค่าไว้ปุ๊บ VTX power จะเป็น 500 มิลลิวัตต์ตามที่หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณตั้งไว้เป็น high ถ้าเกิดไม่ได้สับไว้มันก็จะเป็น low power นะครับ นี่ต่อไป buzzer emulation buzzer emulation ใน Betaflight คือ Dshot buzzer ถ้าเกิดคุณใช้ Dshot buzzer คุณก็ต้องมาติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วไม่รู้จะเปลี่ยนคำไปทำไมนะ Dshot buzzer คืออะไร Dshot buzzer คือไอเสียงบีบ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 ที่ลำโดรนมีเสียงขึ้นมาเนี่ย มันออกมาจากได้ 2 อุปกรณ์ อุปกรณ์แรกคือ buzzer คือกระดิ่งที่คุณใส่เพิ่มเข้าไปในโดรนของคุณ อุปกรณ์ที่ 2 ที่ทำให้มีเสียงบีบได้คือมอเตอร์ของคุณกับ ESC ของคุณและ ESC ที่ใช้ Dshot จะทำให้มอเตอร์มีเสียงบีบบีบได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้ ESC โหมด Dshot แล้วก็ใช้ Beeper จากมอเตอร์ เสียงบีบจากมอเตอร์คุณต้องมาติ๊กที่กล่องนี้นะครับ LED color สำหรับคนที่ใช้ LED ไม่สำคัญข้ามไป Set point weight in DTerm set point weight ใน Betaflight ตอนนี้คือ feed forward นะครับ feed forward กับ set point weight คืออันเดียวกันนะ อันนี้ความหมายก็คือยิ่งตัวเลขเยอะไอการตอบสนองต่อการขยับคันโยกนะ การตอบสนองต่อการขยับคันโยกก็จะเร็วขึ้นนะครับ ยิ่งตัวเลขเยอะมันก็จะตอบสนองไวขึ้นเท่านั้นแหละ Adaptive filter เป็นฟังก์ชันทำให้ฟิลเตอร์ทำงานแบบอัตโนมัติของมัน ข้อดีก็คือมันมีแต่ข้อดีเพราะงั้นติ๊กไว้ แล้วก็ notch filter notch filter advanced low pass filter setting อันนี้ถ้าใครไม่รู้จักฟิลเตอร์ต้องไปดูวิดีโอเพิ่มเติมนะ เพราะยาวมากนะครับ ใส่ลิงก์อธิบายเรื่องฟิลเตอร์ไว้ที่คำอธิบายวิดีโอนี้แล้ว ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องฟิลเตอร์ ขอสรุปก่อนว่าคนที่ใช้ KISS ส่วนใหญ่ไม่ค่อยแตะเรื่องฟิลเตอร์ เพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้น default ไม่มี notch filter ในเมื่อ default มันไม่มีก็ไม่ต้องมีนะครับ มายุ่งกับ advanced low pass filter setting เท่านั้นนะครับ สำหรับผมนะ ถ้าเกิดลำคุณไม่มีปัญหาอะไร ลำคุณไม่ได้แปลกอะไรมาก ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ประกอบอะไรพิเรนมากนะนะครับ ประกอบตามมาตรฐานมันก็ไม่น่าจะมีความแรงสั่นสะเทือนอะไรที่ฟิลเตอร์จะต้องฟิลเตอร์และบอร์ด KISS จัดการไม่ไหว โอเค low pass filter setting มีตัวเลือกคือ high medium high medium medium low low very low นะ high คือฟิลเตอร์น้อย very low คือฟิลเตอร์เยอะสุดนะครับ มันจะกลับด้านกับความหมายของคำนะ high คือฟิลเตอร์น้อย very low คือฟิลเตอร์เยอะสุด หมายความว่าถ้าเกิดคุณลำคุณสั่นเยอะ ลำคุณมีอาการสั่นเยอะต้องใช้ฟิลเตอร์เยอะคุณก็ต้องเลือกเป็น low นะครับถ้าเกิดอาการลำคุณสั่นน้อย ไม่ค่อยมีการสั่นคุณต้องการลดฟิลเตอร์ คุณต้องเลือกเป็น high หรือ medium high หรือ high นะครับแต่ค่า default รู้สึกจะเป็น medium high โอเค แล้วก็มีทั้ง 3 แกนเลยนะ มีทั้ง roll pitch แล้วก็ yaw แล้วก็ determ มี determ ด้วยแล้ว4 4อย่างนี่หว่า ไม่ใช่ 3 4 อย่าง ส่วน yaw filter yaw filter strength ก็คือจะให้ค่าฟิลเตอร์มีส่งผลกับแกน yaw มากน้อยแค่ไหน อันนี้เนี่ยตัวเลขตรงนี้จะตรงข้ามกับ high low เมื่อกี้นะ คือยิ่งตัวเลขเยอะก็คือมีฟิลเตอร์เยอะ ตัวเลขน้อยคือมีฟิลเตอร์น้อยนะครับจำไว้ด้วยนะ แล้วก็ยิ่งฟิลเตอร์เยอะมันจะเป็นกราฟ exponential นะครับ ยิ่งตัวเลขนี้เยอะขึ้นนะ มันก็จะส่งผลให้ฟิลเตอร์เยอะขึ้นแบบ expo อ่ะ คือ 40-50 มันอาจจะเพิ่มขึ้น 10%แต่ถ้าเกิดเป็น 80-90 มันอาจจะเพิ่มขึ้น 30%อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้าใจไหมตามทันไหม LiPo Alarm ก็คือให้เตือนแบตต่ำที่เท่าไหร่ โดยมีการเตือน 2 อย่าง ไม่ว่าเลือกได้ว่าจะให้เตือนแบตต่ำที่ voltage หรือว่าเตือนแบตต่ำที่ความจุแบตมิลลิแอมป์อนะครับ ก็เลือกตรงนี้ได้เลย ส่วนนี้อันนี้ก็เป็น return to home ของ KISS ว่าคุณขณะ return to home คุณจะให้ลำมันบินกลับมาที่ความสูงเท่าไหร่ speed เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเลือกได้ไปที่หน้า Data Output กันอย่างรวดเร็ว Data Output ก็คือไอ้รีโมทคุณกับไอ้ตัว receiver เนี่ยมันทำงานสอดคล้องกันไหมนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ขยับ stick นี่ปุ๊บ แล้วไอ้ Receiver มันรู้ไหมว่าเอ้ย roll อยู่ stick ไอ้ stick roll มันเป็น roll ไหม stick pitch มันเป็น pitch ไหมก็ดูได้ที่หน้านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมถอดใบพัดของลำออกก่อนนะครับ ก่อนที่คุณจะเสียบลำเข้าไปทดสอบอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณจะ test มอเตอร์สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งของ KISS คือเวลาคุณจะ test มอเตอร์เนี่ยนะกด test เข้าไปปุ๊บ แล้วก็มาติ๊ก test ถอดใบพัดออกก่อนนะก่อน test มอเตอร์ ไม่งั้นใบพัดปัดนิ้วขาดนะคลิก test มอเตอร์เสร็จปุ๊บเนี่ย <coughs> แล้วก็มาติ๊กนะ พอติ๊กเสร็จปุ๊บ มันไม่มีslider bar เหมือน Betaflight ไง คุณจะทดสอบมอเตอร์ คุณต้องมาเลื่อนคันเร่ง สมมติคุณผมเลือกมอเตอร์หนึ่งเสร็จปุ๊บ ผมต้องมาเลือกคันเร่ง มันเลือกคันเร่งบนคันบังคับตรงนี้นะ ผมจะถึงจะ test มอเตอร์ได้ นั่นก็คือการ test มอเตอร์ใน KISS นะครับ แล้วก็สิ่งนี้คือจะทำให้คุณรู้ว่ามอเตอร์คุณอยู่ตำแหน่งไหนไงนะเนี่ยเวลาคุณมา test หน้านี้เสร็จปุ๊บ คุณก็จะรู้ว่าเอ้ยช่องหนึ่งเนี่ยมันมอเตอร์หนึ่งมันคืออยู่ไหนของลำคุณนะครับเนี่ยแล้วคุณก็มาเลือกได้ว่าเอ้ยไอ้ configure ตรงนี้ motor output mapping ตรงนี้คุณจะเลือกเป็นอะไรดีนะครับนี่คือหน้า data output แล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องการ calibrate accelerometer ปุ่มอยู่ตรงนี้ ต่อไปหน้า rate กันเลย หน้า rate ตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เหมือน Betaflight RC rate ถ้าเกิดกราฟจะไม่เปลี่ยน RC rate กราฟจะไม่เปลี่ยนแต่ max degree per second จะเปลี่ยนเนี่ย อย่างผมเปลี่ยนเนี่ย เห็นไหม max degree per second เปลี่ยนละนะ โอเค นั่นคือ RC rate ส่วนอีก 2 อย่างเนี่ยคุณก็ไปลองเพิ่มลองลดดูได้นะครับ แล้วก็ไปดูลักษณะกราฟเปลี่ยนได้ว่าคุณต้องชอบแบบไหนนะ ไปที่หน้า TPA กันเลย TPA คือสิ่งที่ Betaflight ไม่มีนะครับ มันจะเกี่ยวกับ throttle ด้วย เนี่ย อย่างผมเสียบลำเสียบลำแล้วก็เปิดวิทยุอยู่ ผมเลือก throttle throttle มันก็จะเลื่อนนะ เนี่ยแบบนี้นะครับ ตอนเนี้ย throttle ผมต่ำสุด พอ throttle ผมต่ำสุดเนี่ย TPA influence มันขึ้นว่า 30%หมายความว่า throttle ผมต่ำสุด TPA จะทำงานแค่ 30%แต่ไม่ใช่หมายถึงว่า 30% 30%คือตัวเลข 30 นะ เป็น 30%ของค่าที่คุณตั้งไว้ในบรรทัดนี้ นี่ ไอ้3ช่องนี้นะครับ ไอ้บรรทัดที่เรียกว่า TPA นะ อย่างเช่น แกน P ตอนเนี้ย TPA มันมี 0.26 หมายความว่า TPA จะทำงานลดค่า P ของทุกค่า P ของทุกแกนเนี่ยไป 26%เมื่อมันทำงานเต็มที่ 100%นะ ดังนั้นเนี่ย งงไหมค่าส่วนค่า I เนี่ย TPA ทำงานเต็มที่คือ 20%ค่า D TPA ทำงานเต็มที่ตามที่ผมตั้งไว้ในนี้คือ 20%เช่นกันนะครับอันนี้คือกรณีที่ TPA ทำงานเต็มที่คุณต้องการให้มันทำงานเต็มที่เท่าไหร่ และหน้าที่ของ TPA ก็คือลดค่าต่างๆลงมานะครับ อย่างเช่นเนี่ยแกน P ไอ้ค่า P ไม่ใช่แกน P สิ ค่า P เนี่ยผมตั้งให้ TPA ลดลงมา 26%เมื่อมันทำงานเต็มที่ ค่า I ผมตั้งให้มันลดลงมา 20%เมื่อ TPA ทำงานเต็มที่นะครับทีนี้มันจะทำงานเต็มที่เมื่อไหร่อะไรยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับกราฟนี้หรือว่า TPA Influence Chart นะครับ ก็คือเมื่อคันเร่งผมอยู่ต่ำสุดเนี่ย TPA ผมจะทำงานแค่ 30%ซึ่ง 30%นี้ก็คือ 30%ของ max ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นค่า P เนี่ย TPA ผมให้ลด 20% max ใช่ไหม max คือ 26% แต่ว่าเมื่อคันเร่งผมต่ำสุดเนี่ย มันจะใช้ TPA จะทำงานแค่ 30% ของ 26% นะ 30% ของ 26% นะครับ ส่วนเมื่อผมเลื่อนคันเร่งขึ้นมาเนี่ย สมมุติที่ 50% คันเร่งอยู่ที่ประมาณ 50% TPA ทำงานเป็น 0% นะครับ 0% หมายถึงว่าไอ้ 0% ของ 26% ก็คือไม่ทำงานเลยนะส่วนเมื่อผมเลื่อนคันเร่งขึ้นมา 100% 100% เสร็จปุ๊บเลื่อนคันเร่งขึ้นมา 100% เฮ้ยคันเร่งหล่น <laughs> เลื่อนคันเร่งมา 100% อ่ะถือซะว่ามันเป็น 100% แล้วกันนะขี้เกียจจับเมื่อคันเร่งเป็น 100% ปุ๊บนะ หมายความว่า TPA มันจะทำงานเต็มที่ 100% ของ 26% นะครับ ก็คือค่า P ผมจะลดลงมา 26%ซึ่งเมื่อมันลดแล้วคุณสามารถมาดูได้ที่นี่ตารางด้านขวานี่ตารางที่ตัวเลขเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่นะตรงนี้นะมันจะโชว์ออกมาว่าเมื่อมันลดมาเต็ม 100%เนี่ยอย่างตอนนี้คันเร่งมัน100อยู่ใช่ไหมเมื่อคันเร่ง100ปุ๊บค่า PID ของคุณจะเหลือเท่าไหร่ มันจะโชว์มาที่ตารางนี้นะครับอย่างเนี้ยตอนนี้ผมลดลงมาลดคันเร่งลงมาเหลือประมาณ 50%ค่า PID ของผมก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนกับที่ตั้งไว้ตรงนี้เป๊ะๆเลยเพราะว่า TPA ทำงานเป็น 0%คือไม่ทำงานนะครับพอผมลดคันเร่งมาต่ำสุดค่า PID ของผมก็จะลดลงมา 30% ของ TPA ที่ตั้งไว้ตรงนี้นะครับนั่นคือความหมาย ทีนี้ และนี่ก็คือสาเหตุที่ KISS บินแตกต่างจากบอร์ดอื่นๆนะครับที่ผมเข้าใจนะที่มันทำให้ต่างจากบอร์ดอื่นๆเยอะที่สุด ทีนี้มาดูว่าไอ้กราฟตรงนี้ถ้าเกิดคุณไม่ชอบคุณก็จะมาเปลี่ยนที่ข้างล่างนี้ก็คือ TPA Influence เนี่ยคุณจะเปลี่ยน chart Influence chart ได้คุณก็ต้องมาแก้ที่ TPA Influence ตรงนี้ การที่คุณจะแก้ตรงนี้ได้คุณต้องติ๊กถูกที่กล่องนี้ก่อนพอติ๊กถูกที่กล่องนี้มันจะมีตัวเลขโผล่ขึ้นมาครับตัวเลขโผล่ขึ้นมาแล้วคุณก็เลือกได้ว่าเนี่ยที่ zero throttle คือคันเร่ง 0%เนี่ยคุณต้องการให้ TPA ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะคุณมาเปลี่ยนได้พอคุณเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยกราฟก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้มันเป็น 55%เมื่อคันเร่งเป็น 0 55% ของ 26% ของ 20% ของ 20% ในกล่องนี้นะครับตรงนี้เป็นต้นนะต่อไปก็คือตัว break point นะครับ break point คือตำแหน่งของกราฟนะว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยพอผมเลื่อนจาก 30 เป็น 40นะกราฟก็เปลี่ยนแล้วพอผมเลื่อนลงมาเนี่ยคุณลองเลื่อนดูได้ว่าให้กราฟมันเปลี่ยนเป็นยังไง อันนี้ไม่ต้องอธิบายนะไปลองดูเองได้ไม่ยากอะไรเขาไม่เข้าใจยากอะไรนะเนี่ยเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เนี่ยกราฟก็เปลี่ยนตามนะครับนะโอเคโอ้ยเปลี่ยนอย่างนี้ได้ด้วยอ๋อสุดยอดไหมโอเค นะโอเคนะแล้วก็เบรกแต่ละจุด breakpoint ต่างๆ คุณต้องการให้ TPA ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์คุณก็มาใส่ที่บรรทัด influence นะครับนะแบบนี้เป็นต้นนะโอเคนั่นคือเรื่อง TPA แล้วก็หน้าถัดไปก็คือ FC Flasher กับ ESC Flasher แล้วซึ่งมันก็เหมือนกับ Betaflight นะก็คืออัปเดต patch ให้กับ Flight Controller อัปเดต patch ให้กับ ESC เท่านั้นเอง โอเค หมดแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าเบื้องต้นในบอร์ด KISS นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะ และหวังว่าถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้แล้วกัน อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะครับ วิดีโอนี้นานแล้วเพราะงั้นขอตัดบทจบแค่นี้ ขอบคุณครับสวัสดี